สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นิวต้องย้ายจากห้อง รับแขกลงมานั่งข้างล่างค่ะ เพราะว่า สามแสบข้างบนเขาเล่นกันนะคะ นิวมาตามสัญญาค่ะ ที่ให้ไว้กับเพื่อนๆนะว่าจะมา เล่าประสบการณ์นะคะ จากงานที่นิวทำนิวต้องบอกว่า นิวต้องจดค่ะ เพราะว่า งานพิเศษที่นิวทำเนี่ยนิวทำมา5ปีแล้วเนาะปีนี้เข้าปีที่5แล้ว เข้าปีที่5แล้ว ก็มันต้องจดมันต้องไล่เนาะไม่นั้นเดี๋ยวลืม เพราะว่ามัน ทั้งช่วยด้วยทั้งทำงานด้วยแล้วมันปะปนกันเนาะก็เลยต้อง จดเป็นข้อๆไปเดี๋ยวมันจะ ไปรวมกันกับ งานด้วยที่นิวทำเนาะมันก็จะกลายเป็นว่าหลงประเด็นไปซะก็เลยต้องจดกำกับค่ะเพื่อนๆจดในสมุดโน้ตนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนิวกะว่าจะมาเล่าทั้งสองประสบการณ์เลยนะคะว่าที่มาที่ไปของงานพิเศษ แล้วก็ สาเหตุที่นิวมาเปิดบริษัทปล่อยเงินกู้ ในประเทศ Sweden นะคะ แบบตกกระไดพลอยโจรตอนแรกนิวกะว่าจะเล่าทั้งสองประเด็นนี้เนี่ยแต่ว่า รู้สึกว่าพอไล่ไปไล่มาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยาวค่ะ ก็เลยกะว่าเดี๋ยวแบ่งดีกว่า แบ่งเป็น2คลิป คลิปนี้เล่าก่อนว่าที่มาที่ไปของงานพิเศษที่นิวทำเนี่ย มันเป็นมายังไงเนาะเราเล่าเท้าความกันก่อน ซึ่งนิวต้องบอกก่อนว่า โอ้ยเหนื่อยลงบันไดมาข้างล่างแป๊บนึงนะคะ ซึ่งนิวต้องบอกก่อนว่า งานพิเศษที่นิวทำเนี่ยก็คือการช่วยคนไทย ที่มีปัญหาในประเทศ Sweden นะคะ นิวทำให้ฟรีค่ะ นิวทำให้ฟรีทั้งหมดเลยไม่มีการ เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเนาะซึ่งมันเป็นการแบบเห็นอกเห็นใจคนไทยด้วยกัน ด้วยความที่ว่าเราพอที่จะมีความรู้แล้วก็เรียนรู้กฎระเบียบของประเทศ Sweden เนี่ยพอเรามาเจอคนไทยที่ประสบปัญหาโดยที่โดนคนไทยด้วยกันหลอกนะคะ หลอกเหมือนจะรู้มากแล้วไป เหมือนเอาโซเชียลมีเดียไปข่มขู่ไปต่อรองจนคนไทยบางกลุ่มที่ไม่มีความรู้ตรงนี้เนี่ยเกิดอาการกลัว พอเราเห็นอย่างนี้เราก็รู้สึกว่ามันไม่โอเคแล้วมันเป็นการที่ มันไม่สมควรที่จะทำกัน ต้องบอกก่อนว่า Sweden นะคะไม่มีศาลเตี้ย ซึ่งคนไทยส่วนมากจะลงโทษกันเองด้วยการตั้งศาลเตี้ยแล้วก็มาประจานกันนะคะ ซึ่งนิวเห็นเยอะมากนะคะ นิวเห็นเยอะมาก บางคนเนี่ยโดนคนไทยประจานกันจนถึงขั้นจิตตก ฆ่าตัวตายก็มีนะคะ แล้วก็ ยังไงอะ สุขภาพจิตเสียค่ะ บางทีแบบอยู่ Sweden ไม่ได้เลยต้องยอมกลับไปอยู่ที่เมืองไทยนะคะ เพราะว่าไม่กล้าสู้หน้าด้วยความที่อับอาย แล้วก็บางท่านเนี่ยโดนกดดันโดนป่วน โดน ละลานจนต้องเลิกกันกับสามี ที่อยู่ที่ Sweden นะคะต้องขนลูกขนหอบลูกหอบเต้าหอบลูกหอบเต้ากลับไปอยู่เมืองไทยค่ะซึ่งพอนิวมาได้สัมผัสมาเจอตรงนี้เนี่ยนิวคิดว่ามันไม่โอเคค่ะด้วยความที่ว่าเรามองว่าคนไทยด้วยกันเนาะเราก็ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเนาะก็นี่แหละค่ะคือสาเหตุที่นิวมองแล้วนิวคิดว่านิว ได้มีโอกาสเข้ามาช่วยแล้วก็ทำงานพิเศษตรงนี้นะคะซึ่งนิวไม่ได้เสนอตัวเข้าไปนะคะมีคนไทยที่ ติดต่อเข้ามาแล้วก็ขอคำปรึกษาตรงนี้นะคะจากปากต่อปากแต่อันดับแรกนิวหลงประเด็นแล้วเห็นไหม ไปอยู่ตรงกลางและสิ่งที่นิวเล่านิวต้องบอกก่อนเริ่มแรกเนี่ยคือ นิวเชื่อว่าในประเทศ ต่างๆนะคะที่มีกลุ่มยังคงมีกลุ่มคนไทยที่ทำธุรกิจ ปล่อยเงินกู้นอกระบบให้กับกลุ่มคนไทยด้วยกันนะคะซึ่ง Sweden ก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะและนิวต้องบอกก่อนว่าเมื่อ 17-18 ปีที่แล้วนะคะที่นิวเพิ่งย้ายมาอยู่ที่ Sweden ใหม่ๆเนี่ยธุรกิจนี้ก็ยังคงมีอยู่แต่มันไม่ดุร้ายแล้วก็ไม่โหดร้ายเหมือนณปัจจุบันนี้นะคะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเจ้าหนี้ค่อนข้างที่จะมีจรรยาบรรณแล้วก็ลูกหนี้ค่อนข้างที่จะรักษาสัจจะมันเป็นการลักษณะแบบว่าเอื้อกันเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันเจ้าหนี้ก็ ไม่มีการกดดันลูกหนี้ลูกหนี้ก็ทำตามกฎกติกานะคะไม่เหมือนปัจจุบันเลยนะไม่เหมือนกันเลยนะคะนี่ต้องบอกก่อน และด้วย การเวลาเปลี่ยนไปเนาะมี คนไทยรุ่นใหม่เข้ามาย้ายเข้ามาอยู่ประเทศ Sweden สื่อโซเชียลต่างๆเริ่มมีเข้ามานะคะ Facebook Instagram แล้วก็ ต่างๆนะคะเริ่มมีเข้ามาคนไทยก็มีคนไทยรุ่นใหม่ที่ย้ายเข้ามาอยู่เนี่ยก็ทำธุรกิจนี้ค่ะแต่ว่านิวต้องบอกก่อนว่า คนไทยที่ทำธุรกิจนี้จะมีเฉพาะบางกลุ่มนะคะเจ้าหนี้นะคะนิวต้องบอกเจ้าหนี้ก่อนถึงเจ้าหนี้ก่อน เจ้าหนี้บางกลุ่มเนี่ยมีเจตนาโดยตรงที่จะเอาเปรียบ ลูกหนี้นะคะ เหมือนกับว่า ยัดเยียดให้กู้เงินแต่ว่าคุณมีแผนไว้แล้วว่าคุณจะ มีวิธีที่จะกดดันลูกหนี้ยังไงเพื่อไม่ให้เขาหนีไม่แบบไม่กล้าที่จะไม่จ่ายชำระหนี้นะคะโดยการเอาสื่อโซเชียลเนี่ยมาข่มขู่ว่าจะประจานว่าจะโพสต์ประจานแล้วก็จะโทรไปบอกกับสามีของลูกหนี้นะคะซึ่งตรงนี้นิวต้องบอกก่อนเลยนะคะว่านิวเชื่อว่า 95% เนี่ยของคนไทยเนี่ย พอหลงเข้ามากู้เงินในธุรกิจเงินดำกับคนไทยด้วยกันเนาะกู้ยืมเงินกันเนี่ยเขาจะไม่ค่อยบอกสามีให้เขารับทราบนะคะสามีจะมาทราบอีกทีเมื่อเรื่องแตกแล้วทุกอย่างมันแบบพังแล้วนะคะมีปัญหาแบบ ดินพอกหางหมูคือสามีจะมาทราบทีหลังแล้วก็จะมีปัญหาถึงขั้นแบบว่า สถาบันครอบครัวสั่นคลอนอาจจะต้องเลิกลากันไปนะคะ <coughs> ซึ่งเมื่อ5 ปีก่อนนะคะ อันนี้ในกรณีลูกหนี้ก่อนนิวไอ้เจ้าหนี้ก่อนนิวกระโดดไปละ ทีนี้เนี่ยลูกหนี้บางกลุ่มนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะนิวเริ่มที่จะสับสนละ แล้วก็มีลูกหนี้บางกลุ่มตอนแรกนิวพูดถึงเจ้าหนี้ใช่ไหมคะว่าบางกลุ่มเนี่ยมีเจตนาที่จะ เอาเปรียบลูกหนี้โดยตรงในมุมกลับกันนะคะก็มีลูกหนี้บางกลุ่มค่ะที่มีเจตนาที่จะ กู้เงินแล้วก็จะไม่จ่ายโดยการเอาจุดอ่อนของเจ้าหนี้เนี่ยแหละค่ะที่รู้ว่าคนทำธุรกิจเงินดำเอามาขู่เอามาแบบต่อรอง กับเจ้าหนี้นะคะซึ่งพอๆกันนะคะจากที่นิวเข้าไปสัมผัสทั้งลูกหนี้และเจ้าหนี้นะคะบางกลุ่มเนี่ยคือมีเจตนาในการโกงซึ่งกันและกันโดยเอาสื่อโซเชียลมีเดีย มาต่อรองซึ่งกันและกันนะคะซึ่งถามว่านิวเข้ามาทำตรงนี้ได้ยังไง นิวหลงเข้ามาทำช่วยคนไทย แล้วก็มารับทำงานพิเศษตรงนี้ได้ยังไงนะคะนิวต้องบอกก่อนเมื่อ5ปีที่แล้วนะคะนิวมีคนที่นิวรู้จักแล้วเขาก็ประสบปัญหาตรงนี้ ซึ่งนิวก็รับฟังเขามาได้ เกือบปีนะคะปัญหาที่เขาก็พยายามที่จะผ่อนจ่ายนู่นนี่นั่นเนาะคือเขาก็ทำตามสุดความสามารถของเขาแล้วเนาะแต่วันหนึ่งเขามา เหมือนกับว่าถูก นายจ้างเลิกจ้างงานงานก็ไม่มีใช่ไหมงานเขาก็ไม่มีเงินเขาก็จะต้องส่งไปที่บ้าน และเงินเขาจะต้องผ่อนให้กับเจ้าหนี้ซึ่งเขาไม่มีกำลังและตรงนั้นด้วยสาเหตุที่เขาตกงานเนาะเขาก็ไม่สามารถที่จะจ่าย ค่างวดให้กับเจ้าหนี้ได้ทีนี้เนี่ยเจ้าหนี้ก็เกิดความไม่พอใจก็มีการปรับดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นเป็นแบบเท่าตัวนะคะแล้วก็มีการข่มขู่ว่าต้องจ่ายในยอดนี้คือมันไม่มีการแบบอารมณ์อร่วยซึ่ง ทางลูกหนี้คนนี้ที่นิวรู้จักเนาะเขาก็พยายาม ขอความเห็นใจแล้วก็พยายามยื่นข้อเสนอว่าในระหว่างที่เขายังไม่มีงานทำเนี่ยเขาสามารถส่งได้ในยอดเท่านี้ได้ไหมเขาไม่ได้บอกว่าเขาจะไม่ส่งเลยนะคะแต่เขาขอ ลดจำนวนยอดที่เขาจะจ่ายให้มันน้อยลงเพื่อที่ว่า ยอดมันจะได้หมดใช่ไหมคือเขาก็ไม่ได้ตัด แล้วก็เป็นศูนย์ทีเดียวเนาะศูนย์สักทีเดียวเนาะแต่ทีนี้เนี่ยเจ้าหนี้ไม่ยอมนะคะก็เกิดการ มีปัญหากันก็มีการเริ่มที่จะโพสต์ประจานกันแล้วก็เริ่มมีการก่อกวนละลานกันนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยพอนิวก็มองมาระยะหนึ่งสักระยะหนึ่งเนาะก็เกิดความเห็นใจแล้วก็มีการได้พูดคุยกับคนที่นิวรู้จักเนาะก็เลย เขาก็เริ่มเข้ามาปรึกษาเขาก็เห็นว่านิวแล้วก็ซีเจ พอที่จะมีความรู้ตรงนี้เนาะเกี่ยวกับการเงินแล้วก็กฎระเบียบข้อกฎหมายของเกี่ยวกับ สรรพากรเกี่ยวกับหลายๆหลายๆอย่างเนาะเขาก็เข้ามาปรึกษาซึ่งนิวก็ มันก็ไม่ใช่ว่านิวจะรับแล้วมาช่วยเหลือซะทีเดียวเนาะนิวก็รับเข้ามาอันดับแรกนิวก็เรียกมาคือเชิญเขามาคุยจะเรียกว่าเรียกมาคุยมันดูน่าเกลียดไปเนาะนิวต้องขออภัยด้วยนะคะนิวก็เชิญเขามาคุยแล้วก็มาปรึกษากันหาทางออกพอเรามาจับต้นชนปลายมาไล่ข้อมูลกันไล่ข้อมูลว่าสิ่งที่เขาพูดกับเอกสาร การชำระการผ่อนชำระมันตรงกับที่เขาพูดไหมคนที่นิวรู้จักนะเนาะที่ว่า เขามาขอความช่วยเหลือเนี่ยเราก็เริ่มที่จะมาไล่เรียงแล้วก็เริ่มที่จะติดต่อคุยกับเจ้าหนี้แล้วก็เหมือนกับว่าเจรจากันให้เขาหยุดทำการโพสต์ประจาน ลูกหนี้คนนี้นะคะซึ่ง มันก็โอเคมันก็จบไปด้วยดีนิวไม่ขอลงรายละเอียดว่านิวใช้สูตรยังไงคุยแล้วให้มันจบนะคะอันนี้มันเป็นสูตรเฉพาะนิวไม่อยากลงรายละเอียดมากเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เซนซิทีฟกับคนไทยด้วยกันด้วยนะคะนิวก็ต้องให้เกียรตินะตรงนั้นด้วยอีกอย่างนิวก็อยากจะ เก็บข้อมูลสูตรในการเจรจาด้วยว่านิวทำใช้สูตรแบบไหนเนาะนิวก็ไม่ขอลงรายละเอียดตรงนั้นดีกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอหลังจากเคสของคนที่นิวรู้จักจบสิ้นกัน จบสิ้นในที่นี้ไม่ใช่ว่านิวช่วยให้เขาไม่ให้จ่ายเจ้าหนี้นะคะนิวพยายามช่วยให้จากหนักที่มันเริ่มที่จะ เป็นแบบภูเขาไฟระอุระอุขึ้นที่จะเริ่มระเบิดซึ่งกันและกันเนาะนิวก็พยายามให้ทั้งสองฝ่ายมาคุยกันดีๆ ให้มันเบาลงแล้วก็ให้ เจอกันคนละครึ่งทางเนาะเพื่อยังไงอะ เจอกันคนละครึ่งทางแบบเหมาะสมแฟร์ทั้งสองฝ่ายนะคะก็จบไปด้วยดีค่ะเคสนี้ก็เป็นเคสที่จุดประเด็นเลยนะคะเหมือนพลุแตกเลย <laughs> ที่ประเทศ Sweden นี่ต้องบอกก่อนที่ประเทศ Sweden ในกลุ่มคนไทยบางกลุ่มที่เริ่มที่จะรู้จักนิวแล้วเพราะว่าพี่คนเนี้ยคนที่นิวให้ความช่วยเหลือ ไปเป็นตัวกลางนะคะเริ่มที่จะมีการ แนะนำแล้วก็บอกมาเล่าให้นิวฟังว่าเขาก็มีคนที่รู้จักนะมีปัญหาเหมือนกันกับเจ้าหนี้คนนี้คนนั้นคนนี้นะมันก็เริ่มมีการพูดปากต่อปากเข้ามาและอีกอย่างหนึ่ง นิว จะบอกว่ายังไงอะ ถามว่าทำไมนิวถึงเลือกที่จะเข้ามาช่วยเนาะต้องบอกก่อน มันก็ต้องคิดหนักคิดหน่อยเนาะนิว <laughs> เพราะว่ามันหลายปีมันหลายเคสผสมปนเปกัน ถามว่าทำไมนิวเข้ามาตัดสินใจเอาตัวเองเอาเวลาที่ตัวเองควรที่จะทำอย่างอื่นเข้ามาเสี่ยงทำกับตรงนี้เนาะก็คือนิวค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์เกี่ยวกับ กฎระเบียบที่ประเทศ Sweden นะคะและอีกอย่างหนึ่งนิวรู้และมั่นใจนะคะ Sweden ไม่สามารถที่จะอยู่ๆคุณจะมาตั้งศาลเตี้ยแล้วก็จะมาตัดสินเอาคนนั้นคนนี้มาประจานตามสื่อโซเชียลต่างๆเนี่ยมันไม่ได้นะคะแต่ถ้าคุณจะโพสต์ชื่อโพสต์หน้าตาว่าคนนี้เป็นบุคคลที่ ควรที่จะระวังนะคะเป็นมิจฉาชีพโอเคทำได้เพราะว่า Sweden เขาก็มีรายการนี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดคุณจะเอามาโพสต์แล้วมาบูลลี่ มันเริ่มแบบเกินเลย นอกเหนือจากการที่จะแบบว่า เหมือนกับว่า โพสต์เตือนกันกลับกลายเป็นการตั้งโพสต์และบูลลี่ ล้อเลียนแล้วก็ลามปามไปถึงครอบครัวของลูกหนี้นะคะนิวมองว่ามันผิด มันไม่เป็นสิ่งที่ไม่สมควรอีกอย่างนิวเชื่อว่าการที่คุณจะเอาคนคนหนึ่งมาโพสต์ประจาน ทั้งๆที่คุณทำงานที่ผิดกฎหมายเนี่ยแสดงว่าคุณก็พร้อมที่จะ ประชันหน้ากับกฎหมายที่คุณคิดว่าคุณสามารถทำ ที่คุณสามารถที่จะประจานตามเอาคนคนหนึ่งมาประจานตามสื่อโซเชียลต่างๆเนี่ยเราก็มาคุยกันเรื่องกฎหมายเนี่ยก็คิดอย่างนี้เนาะแล้วก็ถ้าเกิดในกรณีที่เขาไม่ต้องการที่จะเจรจานะคะแต่เลือกที่จะโพสต์เพื่อความสะใจเนี่ยเราก็ค่อนข้างที่จะมีสูตรอีกแบบหนึ่งที่จะเจรจาเพื่อให้เขาหยุดนะคะแล้วก็มาคุยกันดีๆแต่นิวก็ไม่ได้ว่า จะเข้าข้างฝ่ายเจ้าหนี้ซะ ลูกหนี้ซะทีเดียวนะคะเพราะบางเคสก็มีเจ้าหนี้ที่โดนลูกหนี้แบบหัวหมอเหมือนกันนะคะเอาจุดอ่อนของ เจ้าหนี้ที่ทำผิดกฎหมายเนี่ยมาขู่ว่าคุณเดี๋ยวจะแจ้งสรรพากรเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจว่าคุณทำธุรกิจผิดกฎหมายนะคะซึ่งตรงนี้มันก็มีช่องทางที่นิวสามารถที่จะช่วยเจ้าหนี้ให้ หยุดการกระทำการข่มขู่ต่อรองของลูกหนี้หัวหมอได้นะคะนิวก็มีสูตรตรงนี้อยู่เพราะเราก็มีความรู้เราก็ทำตรงนี้มาก็นานแล้วนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเราก็คุกคีอยู่ตรงนี้เราก็พอที่จะรู้เนาะ ก็เนี่ยแหละค่ะ สาเหตุที่นิว เริ่มเข้ามาทำงานพิเศษช่วยคนไทยเนาะซึ่งนิวก็ทำมาได้ 4-5 ปีอย่างที่บอกนะคะแล้วนิวก็ทำให้ฟรี แล้วก็รับเป็นที่ปรึกษาให้คนไทยฟรีนะคะช่วยคำแนะนำ กับคนไทยที่มีประสบปัญหาเกี่ยวกับการเงินตรงนี้นะคะแล้วก็ พลาดพลั้งหลงเข้าไปอยู่เข้าไปกู้ เงินนอกระบบกับคนไทยด้วยการที่ ยังไงมีเจตนาในการที่จะเอาเปรียบนะคะซึ่งนิวก็เนี่ยแหละค่ะ สาเหตุที่มาที่ไปของงานพิเศษที่นิวทำอยู่นะคะซึ่งในคลิปต่อไปเนี่ยนิวจะมาเล่าถึงสาเหตุที่เพราะอะไรนิวต้องมาเปิดบริษัทปล่อยเงินกู้ในประเทศ Sweden แบบตกกระไดพลอยโจรนะคะยังไงก็ขอฝากให้เพื่อนๆคอยติดตามและรับชมคลิปต่อไปของนิวด้วยนะคะสุดท้ายนี้นิวก็ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกันทุกๆคนนะคะยังไงก็ ดูแลร่างกายกันให้แข็งแรงแบบว่าเป็นพิเศษด้วยนะคะ อย่างเป็นที่ทราบกันเหมือนเดิมค่ะโควิดเนาะยังระบาดอยู่ทั่วโลกเลยนะคะ ยังไงเราก็ดูแลรักษาสุขภาพ รักษาระยะห่างการ์ดอย่าตกนะคะเพื่อนๆยังไงก็เหมือนเดิมค่ะนิวจะ ไปเคาะประตูหน้าบ้านแล้วก็ไปทักทายเพื่อนๆตามบ้านนะคะ บ้านที่นิวยังไม่ได้ไป ทักทายนะคะ ยังไงก็รอนะคะ นิวจะไปเคาะประตูหน้าบ้านค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆโชคดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ